ครับทุกคน
ครับผมโอ้บอลได้ยังไง
สบายดีบ่
สบายดีครับผม
หยุดมื้อนี้
ครับ
หยุดบ่
บ่มื้อนี้หยุดบ่ไปหยุดมื้อนี้เฮ็ดงานมื้ออื่นหยุดครับผม
มื้อหยุดบ่
มื้ออื่นหยุด
วันเสาร์หยุด
ครับ วันเสาร์นอนบัดมื้อ
อยากว่า
เออ
สบาย
สบายนอนอย่างเดียววัดไม่อย่างไง
อันนี้มาเซลินอยากเช็คว่าบ่
เท่าไหร่นะวัด
อันนี้เช็คว่าดี
โอ้ <laughs> สักเฝ้าดีอยู่นะ
สยุด
โอ้ วัดจากบ้านนะวัดวัดจากเช็คเนี่ย
จำบ่ได้ประมาณสามสิบสองประมาณ
สามสอง
ประมาณจำบ่ได้
จำไม่ได้
แม่คอมพิวเตอร์จำได้
โอ้แมนเหรอวัดโอ้
คอมพิวเตอร์มีบาร์โค้ดเห็นบ่บาร์โค้ด
ครับ
คอมพิวเตอร์จำได้
โอ้คอมพิวเตอร์จำได้
นี่ไทยปวดหัวแล้ว
เออนี่ใครเปิดหัวแล้ว
ปวดหัว นี่ไทยจำได้ทุกคนผู้ใดมีเครดิต
เออจำได้ไหนมีเครดิตหรอวัด โอ้มีหัวหมูเนี่ยมีเนี่ยบ่
บ่มีบ่มีอาหารสด
บ่มีอาหารสด
บ่มี
โอ้
อาหารสดมา
มือเมื่อใด
วันจันทร์วันพฤหัส
อาหารสดนะ
วันพฤหัส
อันพฤหัส
แม่น
อืม ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยบอสเอ้ย
make TikTok ก็ make Facebook
เออนี่ก็
Facebook ก็ TikTok
เพจเพจ
TikTok
เพจ
เยี่ยมเพจ
เฟซบุ๊ก
Facebook
แมน
มีมี เอฟ ซี ไลฟ์บ่
ไอ้ยังก็
เอฟ ซี ไลฟ์บ่ไปอยู่
เออ เอฟ ซี หลายอยู่
แม่นบ่
เออ
ได้แฟนซูเปอร์สตาร์เลย
เออ เอฟ ซี หลายอยู่
ได้ เอฟ ซี มี เอฟ ซี หลาย
เออ เอฟ ซี หลายวัด เอฟ ซี หลายอยู่เออ
อยากเซลฟี่บ่ผู้ใดอยากเซลฟี่
โอ้ของหลายตัวเนี่ย อ่า ไหนพี่น้องเลิกงานแล้วมาหาซื้อข้าวน้ำใช่เลยครับผมนะครับ โอเคเพิ่นเว่าภาษาไทยเลยครับผม ฟังไทยรู้เรื่องพี่น้อง นี่ครับผม พากันมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำ เนี่ยพี่น้อง โอ้ นี่แหละวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลกันเลย นะครับ
พี่โยซื้อกางเกงไปเบอร์ได้ใช่ดิเบอร์ L มือเบียบ
เอาเขาบ่ เอาเบอร์ L แล้วเนาะ
ครับผม
เออเอาเบอร์ L
นี่
อืม เบอร์ L ใส่ดี โอ้จริงจะพามาไหมต้นเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
ต้องถามใครหมดเลย
เดี๋ยวลองนะ
อ่าบ้านบ้านกางเกงเนี่ยเขาว่าแกร้องได้วะเนี่ย กางเกงนี่ไหมเขาบอกว่าใส่เขาแกร้องได้วะ
เอาใส่มันมีเอ็มไม่เอาเลยได้ล่ะ
M M ผู้ใดปุ้มปุ้ยเอา M
นี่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 เขาว่าเนี่ย
ผู้ใดสรยุทธ์ L
เออ
สรยุทธ์ เอ็กซ์ แอล
เอ็น
โอ้ยเย้โว้
โอ้ขายของเขาไปเลยอ่า
จุเอไบโอมีปุ้มปุ้ยอีกจุ้ย
เออ
จุ้ยแม่นบ่
จอย
เออ
จุ้ยปุ้มปุ้ย
อ้วน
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 จอยจอยบอสจอยใช่เบอร์เดนน่ะ
จอยเอา S
เออน่ะ บอสของเขา
อันนี้
เขาได้น่ะ
เอ็มเอ็ม
ทิปเขา
ทิปคนเดียว
เออติบเข้าติบเข้า
ทิป
ติบเข้า
ทิมทิมเก่าทิมคนเดียว
ครับผมติบข้าวเหนียว
มาไว้
ไก่ดักไก่งวงวะ
จากเขาได้จากจาก
สามห้าสาม
เสาหาเช็ค
อ๋อจำไม่ได้
เออเสาหา
ยี่สิบเก้า
โอ้ยี่สิบเก้าโอ้
บ่แพง
บ่แพงบ่แพง
บ่แพง
เออสองร้อยแปดสิบเป็นเงินไทยเนี่ย
ร้อยแปดสิบบาทแม่นพี่น้อง
แม่น เอ้ยพี่น้องโอ้วันแล้วใจดีด้วยครับเนี่ยเออ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี โยเกม
เออ F เอฟ ซี บ่าวอุดรหลายเด้อ วัด เอฟ ซี บ่าวอุดรหลายอยู่
รู้แล้ว
เออบ่าวอุดรคนผือเด้
เมสเซนเจอร์ในไทยเต็มเต็มผู้สาว
เออ
ในไทยเช่ยักษ์บ่ยักษ์นี่น้อยบ่
เออ
ยักษ์นี่น้อย ยักษ์ผู้สาวนี่น้อยบ่
อะไรไอ้หลาย
หาย
ได้อยู่นะป้าดมาหลายแต่ว่ากองเขาวะ
มาหลายแม่มีคนมาใหม่หลาย
เอามาใส่นะวัดเอามาแต่เมืองไทยบ่
มาจากไทยแลนด์
มาแต่ไทยแลนด์เลยส่งมาขายนะ
มาจากไทยแลนด์
ป้าด
ทุกทุกของยูช็อปมาจากไทย
มาแต่ไทยเบิด
แม่มาเบิด
โอ้
ปักมาจากอิสราเอล
เออพักอิสราเอล
มาจากอิสราเอล
เออ
เออกินนี่ละหนึ่ง
เอาวัด
ของมาจากไทย
อันอิสอิสราเอลเขาบ่กินหมูเป็นหยัง
คนอิสราเอลบ่ได้กินหมู
อ๋อ
คนจู
เออโอ้คนอยู่
คนจูกินบ่ได้
แต่ว่าขายหมูได้
เซลขายได้
โอ้
มีแต่คนอีสาน
มีแต่คนอีสาน
เออเด็กใกล้คนอีสานเหลียวไทยอีสานได้เนาะ
อีสานเร็ว
เออ
อันนี้บ่ได้เปิด
ว่า
เปิดบ่ได้
โอ้เปิดบ่ได้เด้
บ่เข้าใจนี่แม่นบ่อันนี้
โอ้กองเข่าใหม่ๆเลย
แม่ไม่ไม่
อืมใหม่ๆมือนี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วบ่เอ้ยงานหน่อย
บ่มัน second hand ทำงานน้อยหลายบ่ทำงานน้อย
งานงานหน่อยงานหน่อย นอนมือสลิป
เดือนละเท่าไหร่
นะ
เดือนเดือนประมาณเท่าไหร่เดือน
เดือนนึงก็อยู่ได้อยู่เจ็ดพันกว่าอยู่
พันเจ็ดพันเจ็ดพัน
เจ็ดพันเจ็ด
สบายใจโชคสองพันหกพันสองกระบาลแม่นบ่เมีย
เออ แม่นประมาณเจ็ด
มีเมียหนึงก็เมียหน่อยมีมีบ่
โอ้ยเมียผู้เดียวนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เออ
ตัว
เอาผู้เดียว
กี่ตัว
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
นี่ไต้เห็นมีส่งโทรศัพท์
เอาบ่แม่นนะถ่ายวิดีโอ
นี่บ่ดีแม่นบ่
บ่ดีแหล้ว
บ่ดี
เออบ่ดีมันกล้องน้อยบ่ตอนบ่
นี่มันอย่างอันนี้คอมพานีอาลีบาบา
เออคืออาลีบาบากล้องน้อยแล้วว่ะ
บ้า
เนาะโอ้กล้องน้อยกล้องน้อยโอ้ใกล้แล้วว่าเหลืออีกกี่นาทีได้วิดีโอแล้วขอบคุณบอสหลายๆโอ้ขอบคุณครับผม
ครับลูกพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับบอสนะครับหาซื้อเขาพี่น้องเอ้ย
เทคเทคนี่ไทย
ฮะ
เทค
ครับผมนะครับไหนพี่น้อง
เอายังไงเนอะ
โอ้เห็นพันตะวันมาเอานี่ดีกว่าไป ไหนพี่น้องเราเลิกการงานซื้อเขาเลยแหละแต่ละมือแต่ละวันกันเลย นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล เมื่อวานในเบื้องของสดเนี่ยกับเขามาเลยบ่เนาะ
วันพฤหัส
อันพฤหัสจังมีของสด
วันอาทิตย์วันจันทร์วันพฤหัสแม่นบอกวันพฤหัส
โอ้พฤหัส นี่พี่น้อง